ญี่ปุ่นเปิดตัวโรงไฟฟ้านะที่สร้างไฟฟ้าจากความเค็มของน้ำทะเลฟุกุโอกะ Area Waterworks Agency หรือการประปาของเมืองฟุกุโอกะนะก็เพิ่งเปิดใช้งานโรงไฟฟ้าจากความเค็มนะซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศและนับว่าเป็นแห่งที่2ของโลก โดยโรงไฟฟ้าแห่งนี้เขาบอกว่าเขาจะสามารถผลิตไฟฟ้าเนี่ยแจกจ่ายให้กับบ้านเรือนได้ถึง 220 หลังคาเรือนนะในแต่ละปี โรงไฟฟ้าจากความเค็มหรือ Osmotic Power Plant เนี่ยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะที่เรียกว่า Osmosis ที่เกิดขึ้นเมื่อเอาน้ำจืดกับน้ำทะเลเนี่ยมากั้นด้วยแผ่นเยื่อเลือกผ่านนะที่เลือกให้น้ำผ่านได้แต่เกลือทะลุผ่านไม่ได้นะด้วยเหตุนี้ทำให้น้ำนะจากฝั่งน้ำจืดเนี่ยจะค่อยๆไหลนะซึมผ่านเยื่อเลือกผ่านไปและไปเพิ่มในฝั่งน้ำทะเลจนฝั่งน้ำทะเลและน้ำจืดเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากันและระหว่างกระบวนการนี้นี่เองนะจะเกิดความดันที่ฝั่งของน้ำทะเลตามกฎของฟิสิกส์ในการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของน้ำนะและถ้าหากเราสามารถนำแรงดันตัวนี้เนี่ยมาหมุนกังหันเราก็สามารถที่จะสร้างผลิตไฟฟ้าได้ถึงแม้ว่าจะฟังดูง่ายๆนะครับแต่เราเนี่ยรู้จักกับออสโมซิสมาตั้งแต่ปี 1748 แล้วแต่ผ่านมาเป็นร้อยปีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสร้างโรงไฟฟ้าจากความเค็มได้เลยนะเพราะว่า 1. การเลือกเยื่อเลือกผ่านที่จะต้องใช้นะและการผลิตไฟฟ้าที่สร้างขึ้นเนี่ยมันน้อยน้อยเกินไปน้อยเกินกว่าการสูบน้ำเข้ามาในโรงไฟฟ้าเสียอีกแต่อะไรก็ตามนะการประปาของเมืองฟุกุโอกะเนี่ยสามารถจัดการกับอุปสรรคนะและใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาปรับปรุงจนทำให้มันสามารถใช้งานได้จริงนะและสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยเขาคาดว่าแต่ละปีเนี่ยนะจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้กว่า 880,000 กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งส่งผลให้โรงไฟฟ้าแห่งนี้นะของฟุกุโอกะเนี่ยจะเป็นแห่งที่2ของโลกรองจากเดนมาร์กนะที่บริษัท Salt Power ในเดนมาร์กเนี่ยตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้นะฮะนอกจากเดนมาร์กกับญี่ปุ่นแล้วนะตอนนี้ก็ยังมีนอร์เวย์เกาหลีใต้และออสเตรเลียนะที่กำลังศึกษาความเป็นไปได้ที่จะผลิตนะสร้างโรงไฟฟ้าจากความเค็มน้ำทะเลอีกเช่นเดียวกัน